สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำที่ดินสวนผสมสวยๆนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะทุกท่านเป็นที่ดินสวนผสมมีผลไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ มีทั้งเงาะโรงเรียน มังคุด ต้นทุเรียนค่ะ ต้นทุเรียนมีทั้งต้นใหญ่และต้นที่ปลูกใหม่นะคะ หลายร้อยต้นกันเลยทีเดียวค่ะทุกท่านผลไม้บนแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนสุขุมวิท สอง กิโลเมตรค่ะ เนื้อที่ สิบแปด ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบ ตารางวา ราคาไร่ละ แปดแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ราคานี้พร้อมโอนนะคะ อยู่ที่ตำบลวังตะโนด อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะทุกท่านบนพื้นที่เป็นสวนผลไม้เรียบร้อยนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วบางส่วนนะคะ วิวดีบรรยากาศดีค่ะ สนใจจับจองเป็นเจ้าของสวนผลไม้นะคะ ติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ JK โนได้แนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนรายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขาย JK โนใส่ไว้ให้ใต้คลิป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ